ปลาขาวนำ ขาวนำครับพี่น้องครับ
แม่ปลาหยัง
เอ้า
ปลา ปลา ที่เพิ่นว่า มองนี่ก็บ่ทันได้งัดอยู่นี่ บ่ทันได้งัดเทื่อตอนนี้ก็ได้
ปลาช่อน โอ้ อันนี้หอย อ้าว นี่ปลาครับพี่น้อง โอ้ ได้หลายเติบอยู่
หาปลา มีหาแต่นี่ซื้อเขาขุดแต่ดิน
ได้หลายเติบครับพี่น้องครับ อันนี้ปลาดุก ปลาช่อน โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ เด็กพวกนี้ก็ โอ้ โพดแล้ว โพดแล้ว ถือว่าได้หลายอยู่ ได้หลาย ได้หลาย ระวังปลากระแยงเด้อน้องมา อย่าลงไปเด้อ ฟังนะ อันนั้นกินหยังขนาด ใช่ไหม
จัก อันหัวหมูเขาเอามากินมัน อ๋อ บ่ได้เว้าเล่นเด้อ มาเอาเด้อ มาเอา มาเอา มาเอา
มาเอาเลย คนว่ามาเอาเลย เออ
ปลาหยังเด้อล่ะล่ะ
เจ้าปลาหยัง
บ่ให้เว้าเล่นเด้อ บ่ให้เว้าเล่นเด้อ ท่านหัดว่า จ้างบ่ โอ้ย บ่มาเก็บไว้ บ่ขอยหลายหรอก ฮะ
มี
ปลาค่อประมาณ 40-50 โลนี่ล่ะ เดี๋ยวนี้เด้ บ่ทันได้เก็บเบิดอยู่ หาแต่เก็บหม่องหันหนึ่ง บ่ได้เว้าเล่นเด้ สิเต็มถังสี
ลงมาเบิ่ง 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 ลงมาเบิ่งเลยว่ามันตัวน้อยตัวใหญ่ สิเอาตัวละ 2 โลก็มี เออ
แม่ทุกแล้วมานอนเฝ้าให้ลูกเนี่ย
ว้าย
มานอนนำกันนี่ล่ะ
มัน
กลางมุ้งนอนเพลิน เฝ้าให้ลูกว่า ยังบ่ทันได้เก็บป่าเนาะเขาเมาก่อนเนาะ
เขาเมาแล้ว
บักอัดกันนอนเบิดมื้อบักอัด
ป่ามันเอาอยู่หมองเดียวแล้วหมองนี้มันบ่ได้เอาเบิดเด้
บักอัดบ่มากินเหล้าน้ำมูน้ำบกหลันจังมาเด้บักอัดน่ะ แต่ว่ามันจับป่าบ่ใครเป็นดอกบักอัดน่ะ นี่แต่บักโน
เบิ่งครับพี่น้องอายกยายยก
ยกมันบ่ใครเป็นดอกมันบ่กวดน้ำเขาฟัง
ครับพี่น้อง ก็ได้อยู่ได้กินแต่ว่าป่ายังเก็บบ่หมดน้ำบ่แห้ง คำก่อน
ถ้าไปนอนเฝ้าหมู่ไม่ไงดังไฟได้ห้องแรงหา
บ่มีฮอส่งไหมเว้ย ฮอส่งบ่มีบ่
เออแล้ว เขาห้องบ่มีกินเด้มีแต่เขาอยู่ในนี่ มีแต่เขาเจ้าเฮ็ดจังได๋ เดบ่มีเขามา ได้อยู่
มันยังบ่ได้แห้งบ่ได้แห้ง
ตอนมันไม่แห้งนะ
เอื้อนที่สิเฮ็ดต่อ
ปวดไปให้ไม่ไงไม่ไงไม่ไงเอานี่ละเอาให้ ปลาคอนมาในโรงงานมันบอกคุณนี่ว่าได้หาไปอยู่
ขอพี่ใบจะไป
ยายยกยายยาย
ทำไมหาไปได้
อืม
นี่ไง
มันบอกมังห้าตั้งมัน
เนี่ย
ได้หลายอยู่พี่น้อง อันนี้ถัง ประมาณ60 โลครับผมอยู่นี่
เขาไว้ที่ตรงข้าวสาร
น้ำบ่แห้งครับพี่น้องน้ำบ่แห้ง แต่ว่าก็สิดูดให้มันแห้งเลย
ต้องขันได้เลย ต้องขัน
ว่าสิได้หรือบ่ได้ มันแห้ง แต่ว่าปลาก็ได้เท่าที่เห็นนะครับพี่น้อง ได้เท่าที่เห็นนั่นล่ะ ตอนนี้กำลังเอาเคียงต่อกันไปนะครับ ต่อกันไปว่าสิเป็นจั่งใด สิได้หรือบ่ได้ สิแห้งหรือบ่แห้ง โอ้ อะไร ปลากด ปลาขาว ปลากระแยง ปลาขาว ปลากด ปลาหลายอย่างครับ ปลาน้อยซุมนี่ สูบต่อ
ติดว่าหั่นเขาก็ติด
ได้ มันแห้งก็คงสิได้หลาย เอายก ยก ยาย